กินตับเราอย่างเดียว
ครับ ในป่า ก็มาในของนานนะครับ
สวัสดีครับ
ก็อย่างว่านะครับนอน ข้าวราชยา นอนแล้วก็ ก็ห่างหายไปนานในก็ต้องกราบขออภัยนะครับเรา ใหม่นะต้องถามว่า เอาเป็นว่าที่แบบว่าที่นั่นก็ ก็ ก็ไป ก็กล่าวว่าจะ ก็ แกงน้ำมันจะได้พี่ๆนะคอย เรียนนะก็ ก็ต้องเอาไฟมาแล้วเผื่อว่าจะมืดใช่ไหมน้องปลาทู
อ่า
เดี๋ยวต้องเอาไฟมาไว้ก่อน
วันนี้ผมแต่งตัวก็อาจจะดูเท่หน่อยนะครับ ใช่ไหมพี่เล็ก
ทำไมใส่คาโรง
อันนี้คือพี่เล็กเรียกให้นะครับ
เขาใส่คาโรงเหรอ
ลองใส่ดูด้วยพี่เล็ก
กางเกงอะยังไม่ได้ซักอะไรเลย
เกงอ่ะ เกงยังไม่ได้ซักเลยพี่เล็กเปียก
ก็ไม่มีเวลาดูแลกันก็ได้เพราะว่าพี่ต้องไปโรงเรียนไง
ลองซักครับ
ไม่รู้ว่าใครอยากเพราะว่ามันไม่มีบ้านอะไรเนี่ย
นี้ วันนี้เล่นแบบเป็นคนนั้นอ่ะ นะน้ำน้ำอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
น้ำมัวเหรอ
อ๋อ
ของนั้นของน้องของน้องต้นมัน
ปลาทู อืมไม่ถึงตาเลย
มามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรอ่ะน้องพี่อ้อเขาจะรู้ไหมเนี่ยเห็ดฟ้าๆเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เล็ก
น่าจะเป็น ออครับ
พี่เล็ก
ฮะ
หมูเด้งนี่พี่เล็กน่ากินไหมดูน่ากินไหม
อืม
มันเด้งมันน่ากิน
อันนี้คือปลาทูพามาทำอะไรเนี่ย ฮะ
แล้วก็
มันอยู่ตรงไหนแล้วพี่พาไปดูมั้ย
ข้างบนใช่ไหม
ไม่หรอ มันจะนำพี่ไปจริงๆนะใช่ไหมนะ ของที่นี้ส่งเสียงได้ไหม
ไม่ได้
ตอนนี้เรียกเลยกันนะ
เดี๋ยวต้องแจ้งห้ามหยุดของนะบอกไว้ก่อนนะผมพูดเรื่องจริงนะ
ไม่หรอ ไม่มีเสียงใครเลย
ได้ยินเสียงอะไรห้ามทักนะ
ได้ได้ได้
ผมบอกทุกคนเลยนะ
ไม่มีอะไรถักนะ
ครับ
จะมาน้องปีเหรอ
ไม่ใช่ครับ
บางทีพวกพี่ Lek จะเห็นภาพลวงตา ตอนนี้มีสมิงนะพี่ Lek
ใช่เหรอ ใครบอก
อ๋อ
ใครบอก
อืมผมใช้เงินมาหมดนะ ว่ามีเมืองลับแล
ใช่เหรอ เห็นไหมพี่เห็นไหม ใช่เหรอ เห็นดิ ต้องว่าพี่ ขออนุญาตมาอยู่ริมนี้ก่อน
มันเจอเราแล้ว
ใช่เหรอ
เจอเราแล้ว
เฮ้ย แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
มันเห็นหมดเลย
ใช่เหรอ
มันมีตาวิเศษ
ปาดูยาโม
แกผมไม่ได้มอง มาพี่ Lek แล้วนะ มาแล้วพี่ Lek หาต้นไม้ หาต้นไม้ หาต้นไม้
มันคือใครอะปลาทูบอกได้ไหม
โอ้ยปวดหัว
ปลาทู
ปวดหัว
ปลาทู
อ้าว
มันคือใครบอกพี่ได้ไหม ฮะ
พี่ Lek
ฮะ
ปวดหัว
เป็นไร ฮะ
พี่ Lek
ฟ้าร้องเลย ปะทู มันเป็นใครบอกพี่ได้ไหม
มันเป็นสัมภเวสี
ใช่เหรอ โอ้พี่ดำเงียบเลย
ผมจะทำพิธีก่อนให้มันมองไม่เห็น
ไปไหนไปไหนปะทู ต้องทำอะไรบ้างอะ
มองมองมอง
ฮะ พนมมือใช่ไหม
มอง
โอเค
ผมจะทำให้ทุกคนหายตัวได้
โอเคครับ ตอนนี้ผมพนมมือไงพี่ เรียบร้อยยัง
มันมองไม่เห็นเรา
ใช่เหรอ
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
แต่มองเราเห็นแต่เราจะมองกันเห็นใช่ไหม มันไม่เห็นจริงๆนะวะทู เฮ้ยมันจะเห็นหรือเปล่า
เดินมาบอก
มันไม่เห็นนะพี่
มันกินคนอย่างเดียว มันไม่กินเนื้อแล้วนะมันกินตับเราอย่างเดียว
โอ้ย
พี่ Lek พี่ Lek พี่ Lek แย่อยู่ เบาๆ เบาๆ เบาๆตอนนี้มันยังมองไม่เห็นเราเบาๆเบาๆเบาๆพี่มานี่ มานี่ มานี่เร็ว ระวังระวังนะอยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้กันไว้ระวังระวัง อย่ายิ้มเบาๆ เบาๆพี่ Lek เบาๆ มันจะออกตอนคืนอย่างเดียว ถ้าพี่เปิดไฟมันจะมองเห็นไหมไม่ต้องเปิดพี่ Lek ปิดก่อนปิดไฟก่อนใช่ไหม เอามา พี่ พี่เขาไปเจ็บเลย ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่เอา
มันมองเห็นเราแล้ว เฮ้ย
พวกมึงเป็นใคร
เฮ้ยเห็นเราแล้ว
พวกผมมาดีครับ
ผม
พี่ Lek ผมกลัว
ผมมาดีครับ
แล้วทำไมมองพวกมึงไม่เห็นตั้งแต่แรก
ผมบินมาครับ
อย่าไปอย่าไป ท่านทำไมท่านต้องเป็นอย่างเงี้ยครับแต่ท่านถึงเป็นอย่างเงี้ย
เอ้ากูตายแล้วไง
โอ้ถ้าตายท่านไม่ไปเกิด เดี๋ยว เราพวกผมสามคนจะทำบุญไปให้ครับ
ผมบิน ผมบินไปให้นะท่าน
ท่านไปได้แล้วครับ
เขาไม่มีเงา
ไม่มีอ่ะดูเลย
ไม่มีเงา
ในเงาของเราอ่ะ
เรายังมีเงาอยู่นะ
อ่า
พี่มองปลาเธอยังมีเงานะไปดูเขาดิเขาไม่มีเงา
พี่ว่ามีเงาป่ะดูให้พี่ Lek
พี่ก็มีเงาพี่ก็มีเงานะ ดูเขาไม่มีเงา
พวกมึงต้องการอะไร
อืม
อืม
นะครับผมขอนะครับอย่าอย่าทำอะไรพวกพี่เขาเลยนะครับ
เขา ดูเขาไม่มีเงาจริง
ผมเป็นคนพาพวกพี่เขามาดูเองครับ
มึงต้องการอะไร
ผมไม่ต้องการอะไรเลยครับท่านพวกผมแค่ จะมาบอกท่านว่าพวกผมน่าจะทำบุญไปให้ท่าน ให้ท่านได้ไปกบไปเกิดนะครับ
จริงว่า
จริงครับ ท่านอย่าทำอะไรพวกพี่เขาสองคนเลยนะครับ
ไม่ทำอะไร Lek เองกลับมาได้แล้ว ที่นี่มันอันตราย
ครับ พวกผมขอบคุณมากนะครับท่าน เดี๋ยวพวกผมอยากจะทำบุญไปให้ท่านนะครับ พวกผมสัญญาว่าพวกผมจะทำบุญไปให้ท่าน นะครับท่านเดี๋ยวพวกผมทำบุญไปให้ พวกผม ขอสาบานนะครับว่าพวกผมจะจะทำบุญไปให้ท่าน นะครับ
อย่า
โอเคครับท่านไปพี่เด็กไป
รู้ยังไง
เดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้บ้างพี่เด็ก
เราขออภัยจริงๆนะครับท่าน
เดินทางก็ปลอดภัย
เหมือนมายี่เนี่ยอ่ะ
นี่ได้เยเยนายยี่ได้ละ
ท่านครับ ผมน่ะ ขอคุยอะไรกับท่านหน่อยนะครับ
กูตายไปแล้ว
ใครเป็นคนทำท่านนะ
มันมาเข้าตอนนอน
ใช่ครับท่าน
กูไม่รู้
คนที่มันทำร้ายเขานะมันจิตใจมันทำด้วยอะไรพี่เล็ก
จิตใจแย่มากเลยนะ
เขานอนอยู่ มาทำร้ายเขาแบบนี้
พวกมึงกลับไปได้แล้ว
ครับ
มันเลิกได้แล้ว
ลีซี่ได้เอ นายยี่เบอร์ได้เอ
ไปไปในนี่เดอาท่าน ท่านครับ
ท่านทำไมท่านไม่มีเงาอะครับท่านมีเหตุผลไหม
ก็กูตายไปแล้ว
ท่านครับ ผมขอท่านอย่างหนึ่งนะครับท่าน ตอนแบบว่าดึกๆอะครับ ผมขออย่างเดียวครับอย่าไปหาพวกพี่เขาเลยนะครับ ผมขอนะครับท่าน
ชูกล้องให้ยี่เลยเนี่ย
ผมขอ ตรงนี้เลยครับ
มึงก็ทำบุญให้กูสิ
ชูอี เดี๋ยวมาเยี่ยดอก
โอเคครับท่านผมจะทำบุญไปให้ท่านครับ
น้องปื้อเอาว่าเขามีเงาไหม
ไม่มี
เขาไม่มีเงานะแต่น้องมาช่วยมาเงาชัดเลย
มึงเชื่อใจไหม
ปิดไฟพี่เล็กปิดไฟ
ขออภัย โอเคโอเค แต่มันมืดอะดิ
เป็นมือเหรอ
อืม
เปิดกันนะเปิดกันแต่ว่าผม
กลัวว่ายุงจะกัดน้องปลาทูเลยครับเปิดไฟก็ดีไงมันมืดแล้วยุงมันตาดีนะ
โอ้ยผมพอจะเดาออกแล้วพี่เล็ก
อือฮึ มันเป็นยังไง
มันเป็นพวกโจรป่าพี่เล็ก
อ๋อมันมาทำร้ายเขาเหรอ
มันมาแบบมาปล้นอ่ะพี่เล็ก
อืม
มันบ้ามากพี่เล็ก
มาปล้นเขาเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นเขานอนอยู่นะพี่เล็ก
อืม
โอ้ยเหนื่อย
ไปยังปะทูหรือว่ายังไง
มาเหรอ
อืมสงสารเขามากเลยอะ เขายังอยู่ไหมนะ เดี๋ยว
อยู่
สงสารไปปะทูไปไปดีกว่า
พี่เล็ก
พวกคนป่ารองเท้ากู
ไปพี่เล็กไป อะไรนะครับ
ไอ้พวกเพชฌฆาต มันซื้อมีดมาแทงกู
แจ้งลูกกล่องเกลือจ้ะไม่รู้ไปไม่รู้ไป จะไหนจะแพลนะ มาไปอ่ะ ท่านจะไปแล้วใช่ไหมครับ
ปะทู
อ๋อไปแล้วเวท
เขาไปแล้วเหรอ ชุ
แต่เรา
เอ้าคนไปยัง
เนี่ยเดี๋ยว วันว่างๆเดี๋ยวเราไปทำบุญให้เขาด้วยนะพี่เลี้ยงนะ
ต้องทำบุญให้เขาด้วยใช่ไหม
อืม แล้วเราไม่ทำบุญอ่ะเราสัญญาเขาแล้วไง ว่าเขาเขาเราจะทำบุญให้เขาไม่นั้นเขาไปหาพี่เล็กแน่ผมบอกเลย
อืม
ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะถ้าเขาไปหา เพราะว่าเราสัญญาเขาถ้าเราไม่บอกเขาอย่างนั้นเขาก็จะไม่ปล่อยเราไป
เป็น ปะทูดูรอยดิ
อืม
อันนี้มันคือเศษอะไรอ่ะเป็นยัง
ครับ
ตรงที่นี้มันเป็นลานประหาร เคยเป็นลานประหารเล็ก
อ๋อเป็นอะไรบ้าง
โห
นะ
อืม ปะทูเคยโดนอะไรใช่ไหม
อ๋อพี่เล็กอย่าไปพูดเลยผมไม่อยากจำแล้ว
โอเคโอเคไปเรากลับบ้านกันยัง
ไป ไป
ไป
ทำใจโล่งๆไว้เราไม่ต้องคิดมากเลย
ครับ